5 เรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเบื้องหลังกองถ่ายภาพยนตร์มอญซ่อนผีของ Five Star เริ่มจากเรื่องของ location หลักที่ทำให้ทีมงานกว่า100ชีวิตต้องขึ้นไปปักหลักถ่ายทำกันบนเรือของจริงอย่างยากลำบากเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามลึกลับอลังการของเรือสิงห์ดำที่แล่นผ่านน่านน้ำไทยยามค่ำคืน เรื่องต่อมาคือ นนนี่ ณัฐชาเจกะซึ่งแจ้งเกิดเต็มตัวบนจอเงินเป็นครั้งแรกกับบทบาทเมียเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในเรื่องที่ได้ขึ้นเรือลำนี้แต่จะสวยที่สุดไหมต้องไปเทียบกับฟลุ๊ค พงศธร ศรีปินตาดูอีกที
ถามว่าสวยสุดบนเรือหรือเปล่าต้องไปแข่งกับพี่ฟลุ๊กนะคะ <laughs> เพราะว่าเขาก็จะมีเราเป็นไอดอล
หลายคนคงคุ้นเคยกับบทบาทผู้ชายหวานๆของหนุ่มฟลุ๊คแต่ถ้าคิดว่าเขาจะได้รับการทนุถนอมเหมือนเรื่องที่ผ่านๆมาคุณคิดผิดเพราะเรื่องนี้ฟลุ๊คต้องรับบทเป็นยอล่าหนุ่มมอญแสนดีที่ถูกจัดหนักทั้งศอกเข่าเท้ามือจนได้แผลทั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียว
ถ่ายที่ค่อนข้างแคบแล้วก็เวลาจะ action ออกหรือว่าวิ่งอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องไปชนนู่นชนนี่ก็อาจจะได้แผลบ้างอะไรเงี้ยครับผม
สองหนุ่มสุดล่ำที่มี character ต่างกันยังโซหลุยหนุ่มมอญคนซื่อผู้อ่อนต่อโลกรับบทโดยธามไท แพลงศิลป์กับกะลาหนุ่มมอญคลั่งไอทีผู้มีความเป็นผู้นำสูงแม้กระทั่งเบื้องหลังทั้งคู่ยังมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยธามไทเป็นหนุ่มบ้าพลังจอมทะลึ่งตัวพ่อ
คือส่วนใหญ่ปกติจะอยู่เฉยๆ
ตึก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 
ส่วนหนุ่มเจมส์ขอไม่พูดอะไรมากไปดูจากภาพกันดีกว่าครับ
คือเป็นฉากที่เราต้องพักผ่อนกันเพลินไปหน่อย
สมจริงหลับเลย
เดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายกับฌอห์ณ จินดาโชติซึ่งรับบทโดยนิกหนุ่มหล่อลูกชายใต้กงเรือที่ต้องคีบลุกมาดเข้มตลอดเวลาเพื่อควบคุมสามมอญให้อยู่หมัดจนใครๆต่างก็ยกให้เป็นพี่ฌอห์ณ
ยอลากแขนหักอะค่ะโอ้ยเจ็บอะค่ะคุณนี้
คือต้อง control น้องให้อยู่ เอาเด็ก 3 คนนี้ให้อยู่ ฉะนั้นถ้าเราเล่นตามมากเนี่ย มันก็จะยิ่งหลุดอะไรเงี้ย
แต่ถึงพี่ฌอห์ณจะแข็งแกร่งขนาดไหนเขาก็ต้องสยบให้กับเธอคนนี้
นิก
ฮะ
ตบจริง ขอบอกว่าเบื้องหลังที่เล่ามานี้เป็นเพียงเสี้ยวเดียวของความสนุกตื่นเต้นแต่ยังมีอีกมากมายนับไม่ถ้วนในภาพยนตร์เต็มทุกคนต้องห้ามพลาดเลยนะครับมอญซ่อนผี 29 ตุลาคมนี้ผีก็ต้องหลบศพก็ต้องซ่อนทุกโรงภาพยนตร์